มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดทน แพรตอบกลับเจ็บจิ๊ดกลางไอจีหลังตั้ม วิชญะไลฟ์แจงรักเก่า 5 กรกฎาคม 2568 นักแสดงสาวแพรชนันพัฒน์เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวของความรักในอดีตกับแฟนหนุ่มตั้มวิชญะจารุจินดา หลังชาวเน็ตขุดคุยเรื่องราวการคบซ้อนเมื่อกว่า 10 ปีก่อนนะคะ ที่เคยเป็นเหตุให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันค่ะ ต่อมานะคะตั้มวิชญะออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่าไม่ได้คบซ้อน แต่เป็นเพราะว่าตนเอง move on เร็ว หลังเลิกรากันจึงทำให้มีแฟนใหม่ในเวลาสั้นๆ จนเกิดความเข้าใจผิดในเวลานั้น ซึ่งสาวแพรได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ว่าเจ็บจี๊ดว่า บางคนไม่ได้ล้มเพราะว่าใครผลักแต่สะดุดความลวงของตัวเอง ข้อความนี้ทำเอาแฟนๆ และชาวโซเชียลต่างพากันตีความ และเข้าไปให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ